สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำเครื่องดื่มม็อกเทล ก็คือ Orange Mocktail ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการทำเครื่องดื่มม็อกเทล เราไปดูก่อนว่าม็อกเทลคืออะไร ซึ่งม็อกเทลคือเครื่องดื่มที่คล้ายกับค็อกเทล แต่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และสุรา วัตถุดิบที่ต้องเตรียมซึ่งมี น้ำส้ม โซดา น้ำแข็ง สาระแหน่ มะนาวแว่น น้ำเชื่อม ขั้นตอนในการทำ ซึ่งขั้นตอนแรกเราเอาน้ำเชื่อม น้ำโซดา น้ำส้มนำมาผสมกัน คนให้เข้ากันและก็พักไว้เพื่อที่จะเตรียมขั้นตอนถัดไป จากนั้นเราเตรียมแก้วแล้วใส่น้ำแข็งลงไปแล้วก็เอาน้ำที่เราผสมกันเมื่อกี้เทลงไปในน้ำแข็ง สุดท้ายเราก็ตกแต่งด้วยมะนาวกับใบมิ้นท์ที่เราเตรียมไว้ ซึ่งเราจะตกแต่งตามใจชอบเลย